สนับสนุนโดย Intel NVIDIA Thermaltake ที ที Esport และ Gigabyte
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้เรามาตามความเรียกร้องนะครับเห็นหลายคนบอกว่าอยากดูการ์ดแรงๆการ์ดเทพๆนะครับ วันนี้ครับเราได้กราฟิกการ์ดในตระกูล เก้าร้อย ซีรีส์จากทาง NVIDIA GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ แต่วันนี้ไม่ธรรมดาครับ ปกติเรามีทำการ Review ทดสอบการเล่นเกมแบบใบเดียววันนี้ เราจะเอามาทำการต่อ SLI หรือว่าการทำ Multi-GPU นั่นเองนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะแรงสักแค่ไหนนะครับ เพราะแน่นอนว่าตัวนี้เป็นตัว High End นะครับ สุดท็อปของตระกูล เก้าร้อย ซีรีส์แล้วนะครับ โดยวันนี้ครับเราได้การ์ดมา สอง ตัวนะครับ ในรุ่นเดียวกันแต่ต่างแบรนด์ แต่เราจะเอามารวมร่างกันนะครับ ตัวนี้ครับตัวแรกที่เราจะเอามาทดสอบคือ ASUS ในรุ่นของ Strix GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยเราก็มีการ Review ในเว็บไซต์ของเราด้วยนะครับ หน้าตาของเขาก็ดีไซน์เป็นนกคู่นะฮะ สีดำเป็นรูปดวงตา ก็ มาแบบ High End เลยนะฮะ และอีกตัวหนึ่งครับที่เราจะเอามารวมร่างกันนั่นก็คือ นี่ครับ Galax GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ ในรูปแบบ Sync เอช โอ เอฟ หรือว่า Hall of Fame นั่นเอง SLI คือการต่อ Multi-GPU นะครับ หรือว่าใช้การ์ดจอร่วมกัน สอง ใบนั่นเอง ต้องเป็นรหัสเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่านี้เราจะต่างแบรนด์นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของค่า จี พี ยู clock นะครับที่ต่างกันไปบ้างนะครับ แต่ว่ายังคงเอามาทำการ SLI ได้นั่นเอง โดยเดี๋ยววันนี้ครับเราจะเอามาทดสอบเกมอยู่ สอง เกมครับ ก็คือ Farcry สี่ กับ Battlefield สี่ นะครับ เรามาดูกันว่าค่า frame rate นั้นจะพุ่งทะยานไปถึงระดับไหนนะฮะ แล้วก็จะเล่นเกมได้ แบบเต็มเปี่ยมสักแค่ไหน และมากกว่านั้นเราจะเอามาทำการทดสอบ DSR หรือว่าการ Run โฟร์ เค บนจอ หนึ่งพันแปดสิบ พี ให้ชมกันอีกด้วย โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้ชมกันนะครับ แล้วก็พร้อมกับวิธีการเปิด การทำงานของ SLI ให้ชมกัน โอเค พร้อมแล้ว ลุย ทีนี้เรามาดูตัว จี พี ยู Z ก่อน ตัว จี พี ยู Z นะครับ ซี พี ยู ของเราเนี่ยที่ใช้งานจะเป็น Core ไอ เซเว่น สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค นะครับ Core Speed เนี่ยเราจะปรับไหลไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้เซตค่าไม่ได้ clock อะไรไว้นะครับ เป็นค่า default ของเขา ส่วนบอร์ดเราจะใช้ Gigabyte นะครับ แซด เก้าเจ็ด เอ็กซ์ Gaming สาม Memory ไซส์ขนาด แปด จิก ครับของ G-Skill นะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนกราฟิกเนี่ย เรามาดูก่อนเลยว่าตัวนี้ครับ ตัวแรก เก้าแปดศูนย์ ตัว Intel นี่ไม่เกี่ยวนะ ตัวนี้เป็น on board นะฮะ เก้าแปดศูนย์ ตัวแรกเนี่ย ตัวนี้เป็นของ Galax นะครับ ก็ เก้าแปดศูนย์ จี เอ็ม สองศูนย์สี่ นะครับ เทคโนโลยี ยี่สิบแปด นาโนเมตร ตัว จี พี ยู ของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนเจ้าตัว ASUS นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ต่างกันหน่อยนึงนะฮะ แต่เอามาใช้งานร่วมกัน ก็ประมาณนี้ครับ กับตัวสเปคนะฮะของ จี พี ยู แล้วก็ตัว ซี พี ยู ที่ใช้งาน โดยที่เราใช้งานเนี่ยจะใช้ power supply จาก Thermaltake นะครับ แค่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เท่านั้นนะ แต่ถ้าสมัยก่อนนี้ต้อง โอ้โห หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์อัพนะฮะ ซึ่งสมัยนี้การ์ดค่อนข้างจะกินไฟน้อยนะครับ แปดร้อยห้าสิบ ก็ยังไหวอยู่ ส่วนการเปิดใช้งานเนี่ย เมื่อเราติดตั้งการ์ดแล้วนะครับ ในส่วนของ NVIDIA Control Panel เนี่ย เราต้องมาเซตค่า นี่ครับ เอส แอล ไอ เราต้อง ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น Disable อย่างนี้ เวลาเราใช้งานเราก็ต้องเปิดมาเป็น เปิดใช้งานนะครับ ง่ายๆครับ มันจะมีขึ้นตัวสีเขียวอย่างนี้นะครับ สองตัว GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ นะครับ ก็จะต่อ เอส แอล ไอ กันเรียบร้อย แล้วก็ Apply ไป เท่านี้เองฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมแรกกันเลยกับ Battlefield สี่ นะครับ ไป พร้อมลุย ตอนนี้เรามาที่เกม Battlefield นะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่า frame rate กัน อ่า อย่างปกติแล้วเราใช้แค่ใบเดียวเนี่ย ค่า frame rate มันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ นะ แต่ดูนี่สิ ทะลุไปร้อยกว่าเนี่ย นี่ฮะ จะเห็น ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ นะครับ มองไปนอกฉากที่จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรก็อยู่ สองร้อย ครับ ตัน สองร้อย ไป เรามาดูเปลี่ยนของก่อน อ่าโอเค นี่ฮะ เจอเอฟเฟกต์ frame rate ร้อยกว่าไม่ต้องกลัวเลยเลย เล่นลื่นเลยเพื่อนๆก็ดูไปได้เรื่อยๆนะครับเอ๊ะ เขาทำอะไรไม่โดนสักลูก ลูกนี้แหละ อีกลูกหนึ่ง ค่า frame rate พุ่งกระจายเล่นสบายหายห่วงแน่นอนแล้วครับ เป็นการระดับใหญ่ๆขนาดนี้มา SLI กัน คือเจอเอฟเฟกต์หนักๆก็ไม่ร่วงนะ ไม่ร่วงแบบไปต่ำกว่าร้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะ แจ่มจริงๆ การ์ดระดับนี้ ตรงส่วนนี้ครับ เรา จะ ไม่ลดค่า กราฟิกนะครับ แต่เราจะไปลองในส่วนของ DSR จำได้ว่า DSR เนี่ย ทำค่า frame rate ของ Battlefield เนี่ยอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ ต้องบอกว่า มันค่อนข้างที่จะกระตุกเลยนะครับ เล่นยากพอสมควร แต่ทีนี้ DSR ของเราจะปรับไปแบบระดับ โฟร์ เค นะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ นะฮะ เรามาดูกันว่า DSR กับ เก้าแปดศูนย์ SLI จะเจ๋งขนาดไหน นี่นะ จะสังเกตเลยว่าตอนนี้ พวกไอคอนต่างๆ พวกค่าต่างๆ มันจะเล็กลงเลยนะฮะ นี่ฮะ ค่า frame rate เจ็ดสิบ มองไปข้างนอกล่ะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาก เจ็ดสิบ กว่าๆ พอเริ่มบู๊ก็มีร่วงมาบ้างครับ ห้าสิบ ต้นๆ แต่ก็ ไม่ได้กระทบมากมายอะไรนะฮะ กับตัวเกม มันยังพอเล่นได้อยู่ นี่ฮะ เจอเอฟเฟกต์เยอะๆ ก็ ห้าสิบ ต้นๆ ห้าวเดินทะลุ เดินทะลุไฟ อ้าว ฮอตกไปข้างล่างเลย นี่ฮะ โฟร์ เค เล่นได้นะครับ ก็ Battlefield สี่ ระดับ โฟร์ เค ครับ DSR ทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจเลยครับ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ต่ำสุดที่เห็น ก็สูงสุดอย่างที่เห็นครับ ก็ เจ็ดสิบ นะครับ บางฉากก็ แปดสิบ โอเค เกมแรกครับ เป็นที่น่าประทับใจมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกับ Far Cry กันนะครับ ว่าจะทำผลงานได้เจ๋งแค่ไหน มาถึงตัวเกม Far Cry นะครับ ต้องบอกว่าเราเซตค่าแบบ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันแปดสิบ Full Screen Ultra Preset นะครับ ทั้งหมดที่ลอง ก็นี่ฮะ ค่า frame rate ที่ได้ คือไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากก็ขึ้นไปร้อยกว่าเลยนะครับ ร้อยสี่ ร้อยห้า แต่พอเราแบบเจอแบบพวกกราฟิกเยอะๆ นี่ฮะ ก็ ก็หยุดหลักร้อยนะ อ่ะ อย่า อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิ เออ จะตายละ จะตายละเดี๋ยวเราไปลองเล่นๆ มั่วๆฉากดูนิดหน่อยเนี่ย frame rate ร้อยกว่า เล่นสบายๆเลยกับ Ultra นี่เราออกนอกเส้นทาง กลับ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 ชนหมดจะบอกไม่เท่ เราต้องขี่ช้าง เราจะไปจับตั๊กแตน ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใหม่ เรื่องมาก นี่ครับ การเล่นคือไม่สะดุดเลยนะ เพราะว่าค่า frame rate เขาค่อนข้างจะสูงนะครับก็ยังชนช้างอยู่ พอแล้วเราไม่ทำลายสัตว์ รถจะพังละทีนี้เนี่ย อย่างเกมเหมือนเกม Battlefield เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแบบ DSR ปรับเป็นจอ โฟร์ เค ดูว่า frame rate จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองแบบ โฟร์ เค สิ แบบ DSR นี่ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ เราไปดูกันว่า ค่า frame rate เขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้ ค่า frame rate การ์ดใบเดียวเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ กว่าๆเท่านั้น แต่นี่ หกสิบ ฮะ หกสิบ ต้นๆ มีมี ห้าสิบ ปลายๆให้เห็น ก็ มันมันเล่นได้ครับ แบบ โฟร์ เค ด้วยนะ นี่ รายละเอียดจะเยอะมากกว่าเดิม แต่มีหน่วงๆบ้างนะครับ มีสะดุดบ้างให้เห็นนิดหน่อย แน่นอนนะครับ โฟร์ เค มันค่อนข้างจะกินพลังงานของการ์ดพอสมควรเลย โอ้โอ้จะรอดไหมเนี่ย รถไม่ไปแล้ว รถหยุดแล้ว ลง ซี ยู ทำไม ไม่มีอะไรแล้ว ไม่เหลือเลยแล้ว ช้างหาย แล้วครับ ก็ มันจะประมาณนี้นะกับค่า frame rate ก็ให้เห็นเลยว่ามันเล่นได้นะครับ แบบสบายๆเลย นะครับ โฟร์ เค ก็มีมีสะดุดให้เห็นบ้างนิดหน่อยนะครับ แหมดูกราฟิกช่างสวยงามจริงๆ การทดสอบของเราจบลงแล้วครับ กับการต่อ SLI การ์ดระดับ High End GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ สองตัว ต้องบอกว่า มันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะฮะสำหรับค่า frame rate ที่ได้มา พร้อมกับการเล่นเกมที่ไหลลื่นนะครับ และที่ประทับใจเลยก็คงเป็นส่วนของการปรับ DSR โดยการปรับ DSR เนี่ยสามารถเล่นระดับ Resolution โฟร์ เค ได้ในจอ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ก็มีการ render แบบ โฟร์ เค นั่นแหละ ทำให้มีการเล่นที่ไหลลื่นมากยิ่งขึ้น เพราะแน่นอนว่าการ์ดใบเดียวที่เคยทดสอบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกม Battlefield เอง หรือว่า Far Cry เองเนี่ย ค่า frame rate อยู่ที่ สามสิบ ประมาณประมาณ สามสิบ กว่าๆนะครับ แต่ว่าอย่าง Battlefield เนี่ย เราทดสอบ DSR นะครับ ก็จะอยู่ที่ หกสิบ กว่าๆขึ้นเลย ก็ถือว่าเล่นได้เลยนะ จะมีต่ำสุดก็ ห้าสิบ รวมถึง Far Cry เองนะครับ ก็มี ค่า frame rate เนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ ถึงระดับต่ำสุด ห้าสิบ อ่ะที่เห็นนะครับ แล้วก็มีทะลุ ไป หกสิบ กว่าๆนะครับ เวลาที่จะไม่เจอแบบกราฟิกอะไรมากมายนะครับ ทีนี้เรากลับเข้าเรื่องของเรานะครับ กับการทดสอบ SLI ในจอแบบ หนึ่งพันแปดสิบ พี แบบเดิมๆ โดย GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ ใบเดียวเนี่ย ของเกม Battlefield สี่ ที่เวลาเราเล่นเกมมันเนี่ยจะมีทะลุ แปดสิบ จะมีร้อยหนึ่งบ้างนะครับ เวลาเราหันจอขึ้นฟ้านะครับ ที่แบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่เวลาเราเล่นแบบ SLI เนี่ยหันจอขึ้นฟ้าแบบไม่เจอเอฟเฟกต์ ค่า frame rate ตันที่ สองร้อย ครับ จะนิ่งเลยนะฮะ แล้วเวลาไปเจอเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย จะเห็นว่าต่ำสุดก็เห็นต่ำสุดจริงๆนะ แวบๆเข้ามาเนี่ยคือ เก้าสิบ ที่เหลือเนี่ยร้อย up ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆเลยนะครับ กับ Ultra Preset แล้วก็เล่นแบบหนักหน่วงเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวกระตุกใดทั้งสิ้น ต่อมากับเกม Far Cry สี่ โดยเกม Far Cry สี่ เนี่ย การปรับของ Far Cry สี่ เนี่ย ค่า frame rate อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่า ถือว่าไม่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็นของมันก็คือ หกสิบ นะครับ เพราะค่า frame rate ที่ได้เนี่ยก็จะมี แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ บางทีก็เห็นไปร้อยกว่าเลยเวลาเราหันจอไปทางอื่น ก็ถ้าเอาค่าโดยเฉลี่ยของ Far Cry สี่ เนี่ยก็เฉลี่ยประมาณร้อยหนึ่งนะครับ จะเห็นต่ำสุดก็ไม่ไม่ถึง เจ็ดสิบ นะครับ ก็ถือว่ามันเล่นได้อยู่แล้วล่ะฮะ แต่ว่าเราเอามาให้ดูของค่าเฉลี่ยของ frame rate นะครับว่า มันเล่นแล้วเอามาต่อ SLI แล้วจะแรงแค่ไหน ก็เอามาทดสอบกันให้ดูแล้วครับกับ GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ ของทาง NVIDIA ต้องขอขอบคุณทาง Galax แล้วก็ ASUS ด้วยนะครับที่ ส่งการ์ดมาให้เราทำการทดสอบกันนะฮะ แล้วก็เอามาจับต่อ SLI คู่กันเลยนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการทดสอบการ์ดจอระดับ High End จากทาง NVIDIA GeForce GTX เก้าแปดศูนย์ นะครับ ฝากด้วยครับกับเว็บไซต์ของพวกเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ ในนั้นจะมีข่าวสารมากมายรวมถึงบทความ Review ดีๆนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ที่นี่ที่เดียวนะครับ พร้อมกับแฟนเพจของเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คอมพลีทโปรดักชั่น นะครับ สำหรับวันนี้ ผมและทีมงาน CompleteTV ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ครั้งหน้าจะมีอะไร high-end หรือว่าเด็ดๆ มานำเสนอให้ชมกันอีกนั้น ต้องคอยติดตามได้ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Slip away, oh, these winter skies remind me.